ก่อนที่จะไปส่วนเนื้อหานะครับ พอดีตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ข้อความนะครับ ลองมาดูว่าเราจะใส่ข้อความได้ยังไง นะ มาที่ Dreamweaver นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปเอา ตำแหน่งหรือว่าเอาลิงก์ รูปภาพก่อน นะครับ แล้วก็มาที่โค้ดอีกครั้งหนึ่ง เทคนิคเหมือนกันนะครับ เราจะใช้รูปภาพเมื่อสักครู่ให้อยู่ในรูปแบบของตัว background นะ Ctrl V ไป นะแล้วก็ไปที่ดีไซน์ สังเกตว่าเมื่อเราลบรูปภาพออกนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความตรงนี้ได้ นะจัดให้อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวค่อยไป ใช้โค้ดนะใช้ CSS ในการควบคุมเอา นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ คลิก แล้วก็ คัดลอก ลิงก์นะ จากนั้น Copy นะลบ พื้นที่ที่เป็นที่มันไฮไลท์เอาไว้นะครับ แล้วก็ เป็น background แล้วก็วางลงไป save นะครับ ฝั่งนี้ก็ลอง ใส่ข้อความลงไปนะครับ จากนั้นลอง refresh ดูนะครับ ก็จะได้แล้ว นะได้แล้ว ส่วนสีนะเราไปกำหนดที่ CSS ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปมาดูในฝั่งของเนื้อหาบ้าง นะ ก็ไปที่ Photoshop เรา ฝั่งนี้ เสร็จแล้วผมปิดออกไปนะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะผมปิดออกไป ผมไปเปิด ตัวที่เป็น main ขึ้นมาก่อนนะ main ก็คือมีทั้งเมนู แล้วก็มีเนื้อหา นะ จากนั้นผมเลือกเฉพาะส่วนที่เป็น เนื้อหา นะลากครอบเอาไว้ แล้วก็ crop image นะ crop แล้วก็อย่าลืมนะครับ save ไว้เลย save as นะครับ เลือกเป็น detail แล้วกัน detail รายละเอียดหรือว่าในส่วนของเนื้อหานะครับ .psd จะได้เป็นส่วนๆเอาไว้ จากนั้นขยายมาที่ 100% ในการจัดการ เส้นขอบนะครับ ผมจะดึงออกมานะดึงออกมา คือขอบด้านนอกแทบจะไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้เป็นภาพภาพเดียว จากนั้นนะครับผมจะมองในรูปแบบของตารางเหมือนเดิมนะเป็นตาราง เนื่องจากว่า บล็อก2บล็อกนี้นะครับบล็อก2บล็อกนี้มัน เหมือนกันนะ copy มาเหมือนกันเพราะฉะนั้น crop ให้เหลือแค่ นะเหลือแค่กล่องเดียวก็พอ นะส่วนกล่องอื่นๆนะครับก็ copy เอา โอเคนะครับเหลือแค่นี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ เหมือนเดิมครับ มาที่ ด้านซ้ายนะครับ คอลัมน์ที่ 1 ด้านขวา นะคอลัมน์ที่ 2 แล้วก็คอลัมน์ที่ 3 ต่อไป ส่วนด้านบนนะครับ เดี๋ยวขยายขึ้นมามุมมองสัก 200% นะอันนี้คือภาพแรกนะครับ ตรงนี้ก็ เราเลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึง ฝั่งนี้มาชิดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ตรงเส้นขั้นตรงนี้ ก็อย่าให้ตัดเงาไปนะครับให้เหลือเงาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เส้นสุดท้าย โอเคนะครับ มาดูที่ 100% สังเกตว่าภาพนี้จะมีอยู่ 1 คอลัมน์ 2 คอลัมน์ 3 คอลัมน์ ส่วนแถวก็จะมีแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 แล้วก็แถวที่ 5 นะครับ 1 ตารางนะครับ ตารางนี้ก็จะมีอยู่ 3 คอลัมน์ 5 แถวนะครับ 1 2 3 4 5 5 แถวนะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับ มาที่เครื่องมือตัด Slice from Guide เช็คดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 หรือถ้าไม่ชัดก็ขยายขึ้น 200% นะ ก็จะไม่มี ภาพที่ซ้อนทับกันอยู่นะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันเป็นหมายถึงว่าถ้าเป็นจุดเดียวกันก็ให้ลากเส้นที่อยู่ข้างนอกออกนะครับ ให้ลากเส้นที่อยู่ข้างนอกออกทั้งด้านบน ด้านขวาด้านล่าง ด้านซ้ายนะครับออกเนื่องจากว่าพื้นที่มันจะอยู่เฉพาะในส่วนของ ตัวงานอยู่แล้ว โอเคนะครับ จากนั้นก็ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟไว้ก่อนก็ได้นะ เซฟจากนั้นก็ save for web เลยครับ Save for web อย่างอื่นเหมือนกัน นะเหมือนกันกับตัวอื่นๆ ก็เลือก save นะเป็น detail not html นะเป็น image and เป็น html and image นะแล้วก็เลือก save เสร็จแล้วครับ ไปที่งานของเราที่ Dreamweaver สังเกตว่าบริเวณ นะบริเวณเนี้ย นะมันยังอยู่ cursor ยังอยู่ที่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราจะขยับ cursor โดยการพิมพ์ข้อความไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ cursor มาอยู่ด้านบน มาเริ่มที่อยู่ข้างบนนะฮะ ก็ลบข้อความออกแล้วก็ เหมือนเดิมฮะ เคาะวรรคแล้วก็พิมพ์ตัว V V align นะครับ แล้วก็เลือก top โอเคนะครับ จากนั้นสังเกตว่า cursor จะอยู่ด้านบนแล้ว นะ ทีนี้ก็ เดี๋ยวย้อนกลับไปที่งานของเราก่อน นะสมมติว่างานของเรามันจะมีกล่องต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นว่ากล่องเกี่ยวกับข่าวประชาสัมพันธ์ กล่องเกี่ยวกับ รูปภาพต่างๆนะครับ สมมติว่ามีสัก 3 ภาพ นะเราก็แทรกตารางเหมือนเดิมครับ แทรกตารางลงไปนะ1กล่องต่อ1แถวนะครับ สมมติว่าผมเผื่อเอาไว้สัก4อย่างนะครับ 4 กล่อง นะแล้วก็ คอลัมน์ก็คอลัมน์เดียว นะครับ 100% เหมือนกัน ฝั่งนี้จะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ เป็นศูนย์ทั้งหมด โอเคนะครับ กล่องแรกเนี่ยจะอยู่ที่ แถวแรกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ตอนนั้นเรามีอยู่ 5 แถว 3 คอลัมน์ 5 แถว 3 5 แถว 3 คอลัมน์นะครับ 100% นะแล้วก็ศูนย์ทั้งหมด แล้วก็โอเค จากนั้นให้ไปไฟล์นะครับ ตรง left menu เสร็จแล้วนะ เราก็ตัดนะลบออก มาที่ไฟล์แล้วก็ Open นะมาเลือกที่ Detail นะแล้วก็ Open ขึ้นมานะจากนั้นก็ก๊อปเลยครับก๊อป แล้วก็มาวาง ง่ายมาก นะ รูปภาพที่2นะครับก๊อป แล้วก็วาง ภาพที่3นะฮะก๊อป แล้วก็วาง ผมจะใช้เป็นคีย์ลัดนะครับ คลิก